วันนี้เรามาวิ่งกันที่ เดอะปาร์คนะครับ เมื่อกี้เจอวิทูลแล้ววิทูลไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งกันไปครับยังไม่มีแดดด้วยนี่ ทูคอฟฟี่ อากาศดีก็วิ่งกันไปก่อน มาเก็บระยะดูนะครับว่า รอบหนึ่งนี่ได้กี่โล บรรยากาศดีครับร่มรื่น แดดยังไม่มาก็วิ่งได้อยู่ นี่นะครับสหายวิทูลนะครับ วิทูลศาสตร์กลาง
ถือ GoPro ด้วยเหรอ
อ้าวของมันต้องมี สหายวิทูลนะครับมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป้าหมายกี่โลครับวันนี้
ห้ากิโล
เฮ้ยของจริง
วิ่งไปกี่รอบไป
อันนี้มันคิดเงินดอลนะ
เงินไทยก็คิด
คิดเรทเงินดอลไง
ใช่ใช่
เมื่อวานมาซื้อโพคารินะ
เท่าไหร่
สามสิบหกบาท
เออ
แต่ถ้าทั่วไปก็สามห้า ก็บาทเดียวขึ้นมาบาทเดียว อันนี้มันเป็นคาสิโนเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันทำเป็นอะไร
หรือว่าร้านอาหาร มันทำแปลนเดียวกันหมดเลยเนาะ
เออ
แถวแถวนู้นก็แปลนเนี่ยแหละส่งโค้งๆเนี่ยเหมือนที่ อะไรวะ ฮ่องกงหรือเปล่า แปลนเดียวกัน กำลังเก็บระยะอยู่ว่าสุดซอยเนี่ยได้ กิโล น่าจะประมาณ ไปกลับประมาณสองโลกว่าสองโลนิด
แล้วในโซนสามเคยวิ่งอย่าง
ๆไม่เคย
เออ
เคยเข้าไปแต่ไม่เคยไปวิ่ง
รอบหนึ่งประมาณกิโลกว่า
โลกว่า
เออ
อันนี้น่าวิ่งกว่า แต่ที่ไปวิ่งตรงนู้นเนี่ยดีเลย เป็นวนวนวนเหมือนแบบ
ตรงไหน
เหมือนสนามวิ่งเลยอะ
อ๋อ
ได้เกือบโลอะ แล้วก็ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะ แบบวิ่งไปเลยยาวๆไปเลยแต่ว่าแดดแม่งมาเร็วเว้ยแดดโคตรแรง
เออตรงนี้มีแดดบังอยู่
ต้นไม้นี่ช่วยได้เนี่ย ข้างในนู้นเข้าไปได้ปะสุดซอย
นี่เหรอ
นู่น
ไม่เคยเข้าไป
ได้ระยะเลยแต่ว่าวิ่งเลี้ยวซ้ายไปแล้วเมื่อกี้ลองเข้าไปแล้ว
โอ้
แล้วนอนอยู่ไหนอยู่ข้างๆเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่กี่ตึก
แจ๋ว เดอะปาร์คซิตี้ หมู่บ้านไฮโซโก้เก๋ หมู่บ้านแปดแปดแปด หนึ่งสี่เจ็ด ห้าสองศูนย์ วันมาแล้วติดใจก็เลยวันนี้มาซ้ำ พวกอยู่ข้างหน้านี้น่าจะแพงแล้ว หรือว่าข้างในแพงกว่าวะ
ไหนแพงกว่า
อืม แต่ว่ามีสีเขียวเนาะ มีสวนสาธารณะ โอ้ยอยู่ใกล้อย่างนี้ไม่ต้องเปลืองค่ายิมเลย มาจอกทุกวัน
เวทไง
กลางคืนก็มาวิ่งได้ ใช่ไหม
กลางคืนไม่เวทหรอ
อ๋อกลางคืนน่าจะดีนะแต่เช้าวิ่งเช้าดีกว่า
วัยรุ่นเยอะ
เอาวัยรุ่นเยอะ ที่ยิมเหรอ
นี่ตรงเนี้ย วัยรุ่นกัมพูชาเยอะ
ยิมไหนวะ ไม่ได้สังเกตไม่เห็น
ไม่ตรงร้านกาแฟ
มียิมด้วยเหรอ
ไม่พวกวัยรุ่นมานั่งกินกาแฟ
อ๋อชุมนุม
นั่งกินเหล้ากินเบียร์
ชุมนุมจุดชุมนุม
โอ้ กูจะครับ
ไปอย่างเดียว เอาพักก่อนก็ได้
เดินเดินรอ
โอเค เก็บไปแล้วหนึ่งนะครับเราวิ่งต่อ แต่ปาร์คซิตี้ อากาศดีฮะ สบายสบาย วิ่งอย่างนี้สามสิบโลก็ได้ฮะ <laughs> สบายอยู่แล้ว นักวิ่งวัย สี่สิบสอง plus ครับผม ยิ่งวิ่งยิ่งแข็งแรงนะครับ ใครไม่เชื่อ ทำตามได้นะครับอันนี้ ทดลองเองลองผิดลองถูกมาหลายปีแล้ว แข็งแรงมาก แต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างครับ เลิกเหล้าเลิกเบียร์ด้วย นะครับ แต่ถ้า สายหน่อยน่าจะร้อนนะครับดู พระอาทิตย์กำลังจะทำงานนะครับ เรายังอยู่ในบริเวณโครงการของ เดอะปาร์คอยู่นะฮะ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆสบายๆครับ นี่นะครับดูบรรยากาศรอบๆดีครับดีดี แนะนำให้มาวิ่งกันนะครับ อนาคตตรงนี้ที่นี้ น่าจะเต็มหมดนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านเขานะครับชมครับ ไปต่อฮะไปต่อ หาสหายวิทูลกันต่อ ไม่รู้ไปหอบอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ เจอแล้วฮะสหายวิทูล สองกิโลสองกิโลนิดๆนะครับรอบหนึ่งระยะ
ออกพรรษาเนี่ยค่อยไป
ฮะ
ออกพรรษาเดือนไหน
ตุลาเปล่า ตุลามั้ง สามเดือนอะ เข้าตั้งแต่เดือนไหน กรกฎาสิงหา กันยาประมาณตุลาแหละ แป๊บเดียวแต่ก็ครบแล้ว แต่หยุดกินเหล้าดีนะ
ฮะ
ฟิตมากโอ้โหสุดยอดเลย โล่งแบบเหมือนเป็นคนละคนเลยอ่ะ มันดีมากเลย
โหเดี๋ยวนี้แม่งกินเหล้าวันนึงแม่งเมาไปสามวัน
ตับเรา ฟิตน้อยลงแล้วไงมันขับออกไม่ทันนะ ตามวัยเนาะ นี่นะครับนักวิ่งนักวิ่งวัยสี่สิบ plus นะครับ ยังฟิตอยู่นะครับ มันเริ่มวิ่งกันตอนสี่สิบครับ ตอนยี่สิบไม่วิ่ง <laughs> ตอนยี่สิบแรดครับเดินสายกินเหล้าครับอ้อล้อ <laughs> กว่าจะรู้ตัวก็สี่สิบกว่าแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวก็ช้าลง
กลับกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวสักพักก็กลับแล้ว ได้สี่โลกว่าแล้ว น่าจะสักเจ็ดแปดโล
รับ
ไปต่อครับไปต่อ คลินิกสปาเพชรไดอารี่ อากาศยังดีอยู่นะครับก็วิ่งต่อ วิ่งต่อไป ลุย